Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh.
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูนะครับข้อได้เปรียบนะครับ แล้วก็ข้อเปรียบเทียบนะครับสองอย่าง นะครับ ระหว่างข้อเหวี่ยงนะสองตัวนี้ นะครับ ข้อเหวี่ยงตัวเนี้ยที่ผมถือเนี่ยมันจะเป็น ข้อเหวี่ยงนะครับเดิมๆของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบ ระหว่างข้อเหวี่ยง หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับกับ ข้อเหวี่ยง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เครื่องตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ แต่ว่า ตัวนี้จะทำเป็น สเต็ปห้าสิบแปดนะครับห้าสิบแปดข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทำไมต้องเป็นข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับทำไมต้องเป็นข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบแบบ ปอนต่อปอนเลยนะปอนต่อปอนเลยเอาแบบ ง่ายๆแล้วกันนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยข้อหนึ่งร้อยสิบนะครับเอาข้อหนึ่งร้อยสิบก่อนแล้วกันนะ ข้อหนึ่งร้อยสิบเนี่ย ถ้าเป็นข้อเดิมๆเนี่ยด้วยน้ำหนักของมันเนี่ย นะครับน้ำหนักของข้อเนี่ยผมว่ามันเบากว่านะครับผมว่ายังยังยังไม่ชั่งนะไม่ไม่ไม่มีตาชั่งนะในคลิปนี้ก็จะไม่มีตาชั่งชั่งให้ดูแต่ว่าข้อหนึ่งร้อยสิบเนี่ย ด้วย สัญชาตญาณเนี่ยของมันอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็คือตัวเนี้ย ข้อมันจะเล็กกว่าแล้วก็ความโตของข้อเนี่ยมันน้อยกว่านะครับอ่ะเดี๋ยววัดให้ดูเลย อ่ะนะครับเดี๋ยวก็มาวัดให้ดูเลยนะครับ ระหว่างข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ข้อเหวี่ยงของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันจะมีความโตอยู่ที่เกือบเกือบร้อยนะฮะหรือว่าร้อยนิดๆนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยววัดให้ดู นะครับ ความโตของมันก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดจุดแปดนะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดแปด ส่วนนะครับความโตความโตของหนึ่งร้อยสิบ มาดูข้อ ครับข้อหนึ่งร้อยสิบจะอยู่ประมาณเก้าสิบหกถ้าจำไม่ผิด เก้าสิบห้านะครับ อันนี้คือความโตนะครับความโตของข้อหนึ่งร้อยสิบเห็นไหมว่ารอบวงเนี่ยความโตเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันแล้วนะครับแตกต่างกันแล้วแล้วก็ข้อข้อดีของมันอีกอย่างก็คือข้อเหวี่ยงของอ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยโตกว่าก็ต้องหนักกว่าอยู่แล้วนะครับและอีกอย่างนะครับเป็นข้อได้เปรียบเลยก็คือช่วงชักของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย มันจะยาวกว่า นะครับมันจะยาวกว่าก้านก็จะยาวกว่านะครับ ข้อดีของก้านยาวก็คือเวลาที่เราใส่ลูกสูบไปแล้วเนี่ย มันสามารถใช้กระปอกเดิมปอกเดิมได้ด้วยนะครับโดยที่เราไม่ต้องตีปอกเพิ่มแล้วก็อีกอย่างก็คือก้านที่มันยาวกว่าเนี่ยมันจะมีข้อเสียก็คือเราต้องลองประเก็นหนานะครับลองประเก็นหนาอย่างนี้ผมจะลองประเก็นอยู่ที่ห้ามิลนะครับ ลองประเก็นอยู่ที่ห้ามิลสองแผ่นรวมกันก็คือผมจะหาเป็น ปาเกนมีเนียมที่มันเป็นห้ามิลแบบทีเดียวเนี่ยมันหาไม่ได้นะครับก็เลยต้องใช้สามมิลหนึ่งแผ่นแล้วก็ใช้เป็นสองมิลนะครับหนึ่งแผ่นก็รวมเป็นห้ามิล นะครับ ถ้าถามว่าถ้าอยากจะไม่ลองปะเก็นเนี่ยมันจะไม่ติดปัญหาเรื่องโซ่เนี่ยก็คืออยากจะใช้เป็น หมกปะเก็นก็คือเหมือนกับว่าเป็นชักเดิมแล้วก็ปาดหัวลูกเอาประมาณสักมิลกว่าสองมิลนี้ได้ไหมถามว่าได้ครับแต่ว่า มันมีข้อเสียอย่างก็คือก้านมันจะงัดนะครับพอก้านมันงัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับมีปัญหาคือเรื่องของปลอกสูบ มันจะไปเร็วสักนิดหนึ่งปลอกสูบแล้วก็ ลูกสูบเนี่ยมันจะดังไวนะครับมันจะดังไว ถ้าเป็นก้านยาวเนี่ยนะครับก้านมันจะไม่งัดไม่งัดเสร็จปุ๊บเนี่ยปอกนะครับมันจะมีความทนนะปอกมันจะมีความทน นะครับปอกจะไม่ค่อยเป็นรอยปอกจะไม่ค่อยแหยมนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องช่วงชักนะครับช่วงชักเนี่ยของข้อหนึ่งร้อยสิบเนี่ยข้อเดิมๆนะครับมันจะอยู่ที่ ห้าสิบห้านะครับมันจะอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับจุดหก นะครับ แต่ว่าข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับอลองลบด้วยห้าสิบเจ็ดนะครับจุดเก้า นะครับ เท่ากับว่าเวลาที่เราใส่ข้อเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้ช่วงชักเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สองจุดสาม มิลนะครับ สองจุดสาม มิล สองจุดสาม มิลถ้านับขึ้นลงนะครับ สองจุดสาม นะครับ คูณสองนะครับ มันจะได้เท่ากับเราจะได้ช่วงชักเพิ่มขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สี่จุดหก มิลนะครับ สี่จุดหก มิลก็เกือบเกือบรวมๆแล้วก็ ถ้านับขึ้นนับลงเนี่ยชักมันก็จะกลายเป็น ชักห้านะครับก็เกือบเกือบชักห้าแหละครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้านับแต่ชักขึ้นอย่างเดียวเนี่ยไม่ชักลงนะครับมันก็อยู่ที่ สองจุดสาม นะครับก็จะอยู่ประมาณนั้นนะถ้าถามว่าข้ออะไรมันจะเดินดีกว่านะข้ออะไรเดินดีกว่าในช่วงท้ายๆนะครับแรง torque ต้นแรง torque ปลายเนี่ยผมว่าข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เปรียบอยู่แล้วครับสำหรับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่เอามาใส่ในหนึ่งร้อยสิบนะ สำหรับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่มาใส่ในหนึ่งร้อยสิบ ถ้าอยากได้ให้มันได้เปรียบมากกว่านั้นแล้วก็ไปกัดแก้มออกนะครับกัดแก้มออกสองข้างนะครับกัดแก้มออกเลยข้างในแต่ว่าเราต้องถอดข้อเหวี่ยงออกมาเป็นชิ้นนะครับแล้วเราก็ส่งมาให้โรงกลึงเนี่ยเขากัดแก้มออกนะครับเพื่อที่จะ เป็นการถ่วงไปในตัวด้วยนะครับเป็นการถ่วงไปในตัวนะครับ ก็สำหรับข้อได้เปรียบก็ อีกอย่างแล้วกันนะฮะเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยนะฮะแขนข้อเนี่ยปลายข้อเบี่ยงนะครับมันจะขาดยากกว่า ของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวก่อนๆตัวธรรมดานะครับถ้าเราใช้ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยแขนข้อนะครับมันจะขาดยากกว่านะครับจากที่เคยใช้มาก็ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่มาแปลงใส่ร้อยสิบเนี่ยยังไม่เคยมีตัวไหนขาดนะครับหรือว่าผมทำไม่แรงก็ไม่รู้นะแต่จริงๆแต่ที่รู้เนี่ยไม่ขาดแน่นอนครับไม่ขาดแน่นอน นะครับก็ มีอะไรกันไม่น่าจะมีนะเกลียวฝั่งจานไฟก็จะใหญ่กว่าสักนิดนึงนะครับสำหรับ ข้อของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ข้อของ หนึ่งร้อยสิบ มันก็จะเล็กกว่านะ สำหรับวิธีการแปลงนะวิธีการแปลงมันก็จะมีอยู่อย่างเดียวก็คือเราต้องไปกลึงแขนข้อออกให้มันเท่ากันกับอของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะมันถึงจะใส่ด้วยกันได้นะครับ เอ่อเวลาใส่ลงไปแล้วเนี่ยข้อเหวี่ยงมันจะเต็มแข้งมากกว่าเดี๋ยวผมใส่ให้ดูกันนะอันนี้ อันนี้เป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเวลาใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเต็มแข้งนะครับ มันจะเต็มแข้งเลยเห็นไหม อ่ะลองดูที่ตัวล่างนะครับมันจะเต็มแข้งแต่ของหนึ่งร้อยสิบยังไม่เต็มนะ ของหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเหลือเยอะนะครับอ่ะลองดูดีๆนะครับอันนี้จะเต็มแข้งนะแต่ว่าของหนึ่งร้อยสิบเดี๋ยวผมลองใส่หนึ่งร้อยสิบให้ดูนะครับข้อหนึ่งร้อยสิบ อ่าปุ๊บ นะครับข้อหนึ่งร้อยสิบมันจะเหลือเยอะเห็นไหม ช่วงระหว่างแข้งเนี่ยมันจะเหลือเยอะ นะครับมันจะเล็กกว่า นะครับ อ่ะไม่รู้ไม่มีอะไรจะแนะนำแล้วนะก็สำหรับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็ลองไปหาทำกันดูนะครับได้ผลแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นลูกอะไรก็ถ้าเป็นข้อหนักๆเนี่ยผมว่ามันได้ผลอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างนะลืมบอกนะก็คือเรื่องของ ข้อใหญ่ๆเนี่ยตับใหญ่ๆเนี่ยอย่างข้อข้อใหญ่ๆแบบเนี้ยมันจะมีข้อได้เปรียบอย่างก็คือมันจะสามารถ ต้านกำลังอัดมันจะกินกำลังอัดได้เยอะนะครับอย่าง หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยข้อเดิมนะครับ ต้านกำลังอัดอยู่ที่ประมาณสองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบต้นๆเนี่ยนะท้ายๆก็จะไม่ค่อยเดินแล้วแต่ถ้าเป็นข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยกำลังอัดสองร้อยสี่ สองร้อยห้าก็เล่นสั้นๆเนี่ยก็ยังสามารถ ทานกำลังอัดที่รับกำลังอัดที่เยอะๆกว่าได้นะครับเพราะว่าข้อมันหนักมันสามารถสู้กับแรงอัดที่อยู่ในห้อง กระบอกสูบได้นะครับก็ยังไงไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วนะฮะสำหรับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้ายังไงก็ฝากกดติดตามนะกด subscribe ด้วยคลิปนี้เดี๋ยวผมไปแล้วฮะ ฝากดูคลิปต่อไปต่อต่อไปด้วยนะฮะไปแล้วครับ